ท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานเปิดงานยกย่องเชิดชูเกียรติผู้บริหารและครูโรงเรียนเอกชนจังหวัดชลบุรี ครูดีศรีแผ่นดิน ประจำปี 2566 โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา นายสนธยาคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานเปิดงานยกย่องเชิดชูเกียรติผู้บริหารและครูโรงเรียนเอกชนจังหวัดชลบุรี ครูดีศรีแผ่นดิน ประจำปี 2566 และมอบโล่เกียรติคุณให้กับผู้บริหารและครูโรงเรียนเอกชนจังหวัดชลบุรี งานดังกล่าวเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติประกาศเกียรติคุณและสร้างขวัญกำลังใจ เกิดความภาคภูมิใจเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีต่อผู้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในปัจจุบัน ซึ่งมีประวัติและผลการทำงานดีเด่นในทุกๆด้าน ทั้งความประพฤติ การปฏิบัติงาน และอุดมการณ์สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม และทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติต่อไป โดยมีนางปัทมาคุณสืบพงษ์พันธ์ประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดชลบุรี พันเอกประเสริฐใจกล้า รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 14 รองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ผู้เคยดำรงตำแหน่งหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ศึกษาธิการจังหวัด นายกสมาคมคณะกรรมการประสานงานและส่งเสริมการศึกษาเอกชน ประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดชลบุรี คณะผู้บริหารโรงเรียนเอกชนทั้งในและนอกระบบ และคณะครูเข้าร่วมงาน สำหรับงานยกย่องเชิดชูเกียรติผู้บริหารและครูโรงเรียนเอกชนจังหวัดชลบุรี ประจำปี 2566 นับเป็นจุดเริ่มต้นส่วนหนึ่ง ที่คณะกรรมการประสานงานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดชลบุรี ในฐานะที่เป็นองค์กรเกี่ยวกับผู้บริหารและครูโรงเรียนเอกชน มีนโยบายในการส่งเสริมสนับสนุน และยกระดับอาชีพครูให้เป็นที่ยอมรับโดยทั่วไป เพราะอาชีพครูเป็นอาชีพที่สำคัญยิ่งต่อการพัฒนาเยาวชนของชาติ คณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชนจังหวัดชลบุรี พิจารณาเห็นว่าการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติแก่ผู้บริหารและครูโรงเรียนเอกชนจังหวัดชลบุรี ผู้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในปัจจุบัน ซึ่งมีประวัติและผลการทำงานดีเด่นในทุกๆด้าน ทั้งความประพฤติ การปฏิบัติงานและอุดมการณ์สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยม จะทำให้ครูผู้ได้รับรางวัลเกิดความภาคภูมิใจเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีเป็นขวัญกำลังใจในการที่จะทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติต่อไป